สวัสดีค่ะครูแนนซี่ HappyCoach นะคะ Day 4ค่ะ สุขภาพมหัศจรรย์นะคะ ในขอบคุณ 28 วันสร้างมหัศจรรย์ให้ชีวิต จากหนังสือ The Magic ค่ะ ขอบคุณขาและเท้าของฉัน ที่ทำให้ฉันเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายในทุกๆวันมาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ขอบคุณมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับสิ่งของและทำทุกอย่างได้อย่างคล่องแคล่ว ในทุกๆวันมาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ขอบคุณประสาทสัมผัสอันมีค่าของฉัน ที่ทำให้ฉันได้โอบกอด ได้สัมผัส ได้บอกรัก ทุกคนมาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ขอบคุณสำหรับดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มองเห็นสิ่งดีๆ ได้อ่านหนังสือดีๆ ได้ส่งความรักดีๆ ได้ส่งความปรารถนาดีให้ผู้อื่น มาตลอดชีวิต ขอบคุณ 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 ขอบคุณการได้ยินทั้งหมดของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงอันไพเราะของดนตรี ได้ยินเสียงของคนที่ฉันรัก ได้ยินเสียงคนที่ให้ความรู้ ได้ยินเสียงดีๆ เสียงที่เป็นเสียงที่ให้พลังแก่ผู้อื่น ขอบคุณ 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 ขอบคุณสมองและความคิดจิตใจของฉัน ที่ทำให้ฉันได้กลั่นกรองคิดแต่เรื่องดีๆ และมีความคิดจิตใจที่ดีงาม ตามสิ่งที่สมองได้กลั่นกรองแล้ว มาตลอดชีวิต และดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณ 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 ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทำงานได้อย่างสุดแสนมหัศจรรย์ ฟื้นฟูดูแลตัวเอง ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย กลายเป็นเซลล์มหัศจรรย์ที่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น มีสุขภาพดีขึ้น ในทุกๆวัน และยิ่งแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีขีดจำกัดใดๆ ขอบคุณ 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 ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทุกส่วนของร่างกายได้รับพลังงานที่ดีๆ เข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณความสามารถของสุขภาพนี่เอง ที่ทำให้ฉัน ยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ ขอบคุณ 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 เหตุการณ์ในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ไปบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์จนสำเร็จ และขอบคุณสำหรับการที่ตัดสินใจขับรถเลียบถนนชายทะเลตั้งแต่ ชลบุรี อ่างศิลา จนถึงบางแสน ทำให้ได้เจอบรรยากาศดีๆ สิ่งที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้พบได้เจอมิตรภาพดีๆ ได้เจอกัลยาณมิตรที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลในทุกๆที่ ตั้งแต่อ่างศิลา จนถึง หาดวอนภา จนถึงปั๊มเจ็ตที่บางพระ ขอบคุณทุกๆสิ่ง ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณพลังที่มองไม่เห็น ขอบคุณการเกื้อกูลสนับสนุนให้ทุกอย่าง สำเร็จลุล่วง ปลอดภัย และสุดท้ายเราก็ได้กลับบ้าน กลับมาที่พัทยาได้สำเร็จก่อนเวลาเที่ยงคืน ขอบคุณทุกอย่างที่มารวมตัวกันช่วยเหลือทุกประการ เพราะ ด้วยความสามารถของสุขภาพนี่เอง ที่ทำให้ฉัน ยังมีชีวิตอยู่ ในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทุกพลังที่มองไม่เห็น ขอบคุณการช่วยเหลือเกื้อกูลของจักรวาล ขอบคุณ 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 ขอบคุณครุในตัวฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณเด็กน้อยในตัวฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกสิ่งที่เกื้อกูลสนับสนุนในวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันรู้แล้ว ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ฉันเป็น ทำได้มากกว่านี้ ดีได้มากกว่านี้ ยอดเยี่ยมได้มากกว่านี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้ครูแนนซี่ HappyCoach ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน Day 5 นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ